มาแล้ว อุ้ยลูก ลูก ลูก ลูกเป็นช้างหรือเป็นสุนัขคะลูก เอาอีกหน่อยไหมคะ ขึ้นอีกหน่อยไหมคะ
มาดูสามยี่ที่วันทองเมื่อกี้ทำไม่ได้
โอ้โห ลูก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Pet Lover by jerhigh กับจันจีค่ะ ต้อนรับศักราชใหม่นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับสุนัขสายพันธุ์ Pitbull นะคะ และก็ที่นี่เลยค่ะ Dog Indie Camp ค่ะ ซึ่งจันจินัดคุณซันเจ้าของเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับคุณซันนะคะ เจ้าของ Dog Indie Camp นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นี่เลยค่ะ Dog Indie Camp เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
อ่าที่ผมเริ่มเลี้ยง Pitbull นะก็ประมาณช่วงสิบปีที่แล้ว
โอ้
อ่าครับพอเราเลี้ยงมาสักสองสามปีอย่างเงี้ยก็คือต้องเดินทางทั่วประเทศเลย เพราะว่าพวกนี้จะมีการจัดแข่งของชมรม ที พี เค ซี เนี่ยคือทั่วประเทศเลยเราก็เอาเหมือนเขาไปเที่ยวด้วยไปอะไรด้วยเลยติดผมก็พาไปแบบเกาะหลีเป๊ะก็เคยพาไปขึ้นเรือขึ้นเขาอะไรเงี้ยไปมาหมดนะ
ค่ะทำสถานที่นี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าเราเพาะพันธุ์เขาหรือว่าอะไรคะเลยต้องทำสถานที่
อ๋อหนึ่งก็คือผมตอนแรกช่วงแรกๆเนี่ยหนึ่งถึงสองปีผมก็ไม่ได้เริ่มจากการเพาะพันธุ์นะคือผมเริ่มจากการเนี่ยเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยมาใช้ทำกิจกรรม
ค่ะ
อ่าเช่นลากน้ำหนักวิ่งแล้วก็พวกไต่กำแพงเงี้ยครับสองก็คือเปิดเป็นอ่ารับฝากสุนัข Pitbull
นอกจากจะมีเป็นแคมป์แล้วยังมีเป็นชมรมด้วย
ใช่ครับ
มันคือชมรมอะไรคะ
ก็จะเป็นชมรม ที พี เค ซี ก็คือไทย Pitbull Kennel Club ครับ
ค่ะ
คือชมรมนี้ก็จะ จัดตั้งขึ้นมาก็เพื่ออให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยง Pitbull แล้วก็มีการจัดงานเปิดสถานที่ให้เอา Pitbull เนี่ยมาทำกิจกรรมกันแล้วก็มีการช่วยเหลือ Pitbull ที่มีแบบอุบัติเหตุตามข่าวอะไรเงี้ยก็มีช่วยอย่างนั้นมั่งครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะอันนี้คือพันธุ์แบบ original เลยใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นในเมืองนอกจะตัวใหญ่เป็นบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับแบบ อ่าครับ อันนั้นก็คือเขาจะเรียกว่าถ้าตัวใหญ่เนี่ยเขาก็คือเป็น อ่าเรียกว่า band dog ก็คือลูกผสม กับอ่า Pitbull ก็คือฝรั่งเขาก็จะผสม Pitbull กับพวกมัสตีฟอะไรเงี้ยเพื่อให้ได้ขนาดใหญ่ขึ้นจุดประสงค์เขาก็เพื่อจากอ่า Pitbull สมัยก่อนอ่าเอาไปล่าพวกหมูป่าอะไรเงี้ยเขาต้องการตัวใหญ่ขึ้นเพื่อไปไปแบบสู้วัวกระทิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ พูดถึงมาตรฐานสายพันธุ์ของพันธุ์นี้บ้างดีกว่าค่ะ
มาตรฐานของ original นะครับ
อืมอะไรนะ
ก็คือหนึ่งก็คือมีรูปร่างที่สมส่วนอ่ามีกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีทรงหัวที่อ่าลักษณะคือคือได้รูปได้สัดส่วนนะครับแล้วก็ปลายหางก็คือจะถึงโคนขาครับ แล้วก็จะมีมุมขาที่อ่าพอดีอย่างนี้ครับก็คือน้ำหนักของเขาก็คือตั้งแต่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับที่บ้านเรานิยมเลี้ยงกันนะครับอ่าอย่างตัวมาแตงนี่ก็คือแปดขวบแล้วครับอ่าสีตาก็คือไม่สีฟ้าเผือกอย่างเดียวครับก็คือมันเป็นอ่าลักษณะของยีนด้อยครับสำหรับพันธุ์ Pitbull ส่วนสีขนนะครับก็หลักๆก็จะมีดำน้ำตาลอ่าแล้วก็มีพวกสีขาว เนี่ยหลักๆก็จะมีสีประมาณนี้แต่จริงๆก็มีหลายสีมากเลยมีทั้งลายเสือมีอะไรอย่างนี้นะครับที่นอนเนี่ยก็คือเขานิยมแบบความเป็นธรรมชาติก็คือจะไม่ตัดหูครับเขายังมีอะไรปิดไว้กันแมลงอะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าตัดหูเนี่ยก็คือจะเป็นทรงเขาก็คือกะโหลกเขาก็จะสวยขึ้นอย่างเงี้ยคนเลย อ่าคนเลยเขานิยมไปตัดแต่ถ้า original เขาจะไม่ตัดเลยครับ
อันนี้คือได้แชมป์ในเรื่องของความแข็งแรงและความสวยงามเหรอคะ
ใช่ ความสวยงามก็เคยประกวดครับแต่ของผมส่วนใหญ่จะเน้นด้านกิจกรรมคือความแข็งแรงมากกว่า
ค่ะ อะไรลูก อะไร อยากกินเจอไฮเหรอ <laughs> ไม่ใช่ คนที่จะเลี้ยง Pitbull ได้ต้องเป็นคนมีลักษณะนิสัยยังไง้
โอ หนึ่งก็คือต้องมีบริเวณอันนี้คือแบบคือบ้านไม่ต้องใหญ่ก็เลี้ยงได้นะครับก็คือหนึ่งเราต้องมีบริเวณหมายถึงว่าสามารถพาเดินเขารอบๆได้แต่ว่าไม่ควรมีหมาจรเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่า
เพราะว่า
Pitbull เนี่ยส่วนใหญ่จะดุกับสุนัขแต่ไม่ดุกับอ่าคน แล้วก็สองคนเลี้ยงก็ต้องมีระเบียบวินัยคือเราจะไปเลี้ยงเหมือนอ่าสุนัขบ้านไม่ได้ก็คือจะไปปล่อยเขาไว้แบบ
เดินไปเดินมาไม่ได
อิสระเดินไป้เดินมาตามบ้านขึ้นโซฟาไม่ได้
และอาหารที่เหมาะสำหรับการให้สุนัขพันธุ์ Pitbull ล่ะคะ
อาหารหลักส่วนใหญ่ก็จะคือต้องมีโปรตีนที่ค่อนข้างสูงนะครับก็เช่นอ่าเป็นเนื้ออกไก่ต้มไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้ก็ใส่อ่าพืชผักเพื่อให้อ่าช่วยระบบการย่อย
อืม ก็คือให้ครบสารอาหารนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นผักเป็นโปรตีนแล้วก็มีบางทีก็ผสมอาหารเม็ดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่อาหารเม็ดนี่ก็คือเราจะผสมไปด้วยเพราะเพื่อเพื่อให้เขาขัดฟันนะครับ
อื
อืม
มค่ะเรารู้จักสุนัขสายพันธุ์ Pitbull กันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูพลังของเขาดีกว่าค่ะว่าเขามีความแข็งแรงถึกทนขนาดไหนช่วงหน้าติดตามค่ะ Pet Lover by jerhigh ค่ะ กลับเข้าสู่ Pet Lover by jerhigh นะคะ อย่างที่บอกว่าเรารู้จักสุนัขสายพันธุ์ Pitbull อย่างดีแล้วนะคะ เราจะมาดูความแข็งแรงความทรงพลังของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กับพี่เจมส์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และก็มีท่าด้วยนะคะ
เอาจริงครับ
ท่าประจำชมรมห้าสี่สามสอง ที พี เค ซี เฮ้
เอ๊
ดูน่ารัก ดูน่ารักขึ้นมาทันทีเลย ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
จาก Pitbull โหดแล้วเนาะ
แต่อ่าใช่คนเขาจะได้
เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์มาครับ
เขาจะได้เข้าใจว่า Pitbull จริง ๆ แล้วมีความแบ๊วอยู่ในตัว อ่าโอเคมาทำความรู้จักที่นี่แบบสั้นๆ กระชับกระชับอีกสักครั้งหนึ่งดีกว่าค่ะ
โอเคครับ ก็ในส่วนของผมก็เป็นส่วนของชมรม ที พี เค ซี นะครับไทย Pitbull Kennel Club เราตั้งชมรมเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขพันธุ์ Pitbull นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆให้กับ Pitbull เพื่อเพื่อลดปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นจาก Pitbull ครับแล้วก็เลี้ยงอย่างรับผิดชอบครับ
ก็คือเข้าใจสุนัขสายพันธุ์นี้ให้มากขึ้นนั่นแหละค่ะ
ใช่ครับ
โอเคที่นี่มีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
เอาหลักๆเลยก็จะเป็นลากน้ำหนักนะครับเป็นตัวนี้แล้วก็มีกิจกรรมวิ่ง มีกิจกรรมไต่ผนังแล้วก็มีกิจกรรม hanging ชักเขย่อ
อืม
ที่เราจะเล่นอยู่แต่ว่ากิจกรรมมันสามารถดัดแปลงไปได้เยอะแยะครับ
โอเคจริงๆอยากเห็นแล้ว ตัวไหนคะที่จะมาโชว์พลังให้เราดูบ้าง
เดี๋ยวก็จะมีมัดแตงตัวหนึ่ง
มาแตงค่ะแน่นอนอยู่แล้ว
ลากสองตัวแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสังคัง
ลูกใครคะ ลูกใครคะชื่อสังคัง
ครับ
ฮะ ทำไมถึงตั้งลูกว่าสังคังคะ
สังคังนามามิครับ
อ๋อ
มันมี
สังคังนะมามีไม่ใช่ไหม
ไอ้นามาก็มีอีกตัวหนึ่งมีหลายตัว
อ่า ค่ะ โอเค
สำหรับกิจกรรมแรก
โอเค
ลากน้ำหนัก
ไปดูกันดีกว่าค่ะกิจกรรมแรก มาสแตงลูก เบิก อยู่ไหน
แล้วมาเร็ว
พูดถึงกติกาก่อนในการลากน้ำหนักเราก็จะมีกติกาก็คือว่าให้สุนัขนะครับลากจากจุดเริ่มสตาร์ทนะครับขึ้นไปถึงจุดเส้นชัย สี่จุดห้า เมตร
ค่ะ
โดยห้ามแตะตัวสุนัข ในเวลาหนึ่งนาทีนะครับถ้าลากไม่ได้ภายในหนึ่งนาทีก็คือฟาวแพ้ฟาวไปเลยนะครับจะมี
อืม ค่ะ
จำนวนในครั้งในการลากก็คือสี่ครั้ง ในสี่ครั้งนี้ก็คือห้ามพลาดเลยถ้าพลาดก็คือตกเลยแพ้ฟาวทันทีนะครับ
โอ้ค่ะ อุ้ยขูดแล้ว
อยากไปอยากไปอยากไป
อุ้ย มาแล้ว
โอ
อุ้ย ลูก
้
ลูก
ไปแล้วน้ำหนักสูง
ลูกลูกเป็นช้างหรือเป็นสุนัขคะลูก
การลากนะครับไม่ใช่พื้นเสมอนะครับลากก็จะเป็น slope ขึ้นห้าเซน
ค่ะ อ่า
ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดลากแค่เสมอเนี่ย ถ้าหกตันก็คือหกตันเลยแต่อันนี้หกตันในการลากขึ้นอย่างนี้ก็
ก็ง่าย ค่ะ มันก็จะหนักขึ้นอีก
หนักขึ้นไปอีกครับเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขา
ค่ะ โอ้ยลูก
จะเห็นได้ว่าสุนัขทำโดยความชอบส่วนตัวของเขาไม่ได้บังคับเลย
โอ้ย
นะครับ
ซึ่งตรงนี้นี่คือเป็นลู่วิ่ง
ใช่ครับเป็นลู่วิ่งแล้วก็ติดตั้งระบบไฟฟ้าเพื่อจับเวลาแล้วก็จับระยะทาง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสุนัขตัวไหนเนี่ยจะวิ่งได้เร็วที่สุดค่ะ
เชียร์ตัวไหนดีกว่าซันซันจิเชียร์ตัวไหนเดี๋ยวผมจะไปเชียร์อีกตัวหนึ่งอ่าให้เลือกเอาตัวไหนครับ
งั้นน้องแม็กแล้วกันค่ะเห็นความคึกคักคึกคัก
อ่าโอเคซันจิอยู่ทางแม็กนะ ผมอยู่ทางสังคังนะ
สั่งคังนะมามี
แหมคันคัน
คันยิบเลยคันยิบ
คัน
สรุปนะคะสุนัขที่ทำเวลาได้ดีที่สุดคือน้องสังคังน้ำมามีค่ะ สุดยอดไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร และอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์เลยที่สนุกไม่แพ้กันนะคะนี่คือเรียกว่าอะไรคะ
ใช่ อ่ากิจกรรมไต่ผนังครับ
ไต่ผนังค่ะวันนี้นะคะใครมาคะ น้องวันทองทุกคนตั้งชื่อ สังคังวันทอง
วันทองเจ้าของเดียวกับสังคัง
น้องวันทองเขาถนัดกันแบบว่าไต่เหรอคะ
ครับผม
เออโอ
สอง
เป็น
เค
ตั้งแต่เด็ก
เป็นแชมป์เป็นแชมป์สนามล่าสุดของชมรมเราครับ
ค่ะอ๋อเป็นแชมป์ด้วยกี่ขวบเหรอคะ
ขวบกว่าๆครับเกือบสอง
ขวบกว่าๆอยากทราบกติกาก่อนที่ จะเริ่มการแข่งขันหน่อย
ก็ก็ง่ายๆเลยนะครับก็คือตัวไหนกระโดดงับเป้าบนผนังนี้ครับได้สูงที่สุดตัวนั้นเป็นตัวชนะ
มีแข่งไหมคะหรือตัวเดียวเลยวันนี้
วันนี้วันนี้มีสองตัวครับสองตัวเดี๋ยวเราจะให้แข่งกัน
แข่งกับ
บ้านเดียวกันสังคัง
พร้อมไหมลูกโอ้ยทำไมหนูนี่ Pitbull จริงๆแล้วแค่นี้ โอเค ค่ะ การสตาร์ทต้องยังไงคะสตาร์ท
อ่ะเบาๆก่อน สองเมตรห้า
สองเมตรห้าสิบก่อน
โอเคเบาๆก่อนครับสองเมตรห้าเรามาดูกันเอาท้อง
มา เออ
เราจะบอกให้รู้ว่าถ้าโจรกำลังจะหนีจากออกจากบ้านเราข้ามกำแพงไม่รอดสองเมตรห้าสิบ
มัสแตงสามารถห้อยอย่างนี้ได้เป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะเป็นอีกอีกกิจกรรมหนึ่งของชมรมเราก็คือ hanging
แฮงยิ่ง
อ่าฮะก็คือกัดเป้าเนี่ยครับแล้วก็ห้อยไว้เฉย
โหเขาไม่ยอมปล่อยเลยนะคะ
อ่าฮะนะครับไม้งัดปาก มีไว้ดีกว่าไม่มีเวลาจะใช้
ค่ะเพราะว่าคือถ้า
มีไม่ได้ใช้
<laughs> เออมีไม่ได้ใช้
ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี
ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีเออ
อ่า
คือตอนนี้คนคนเล่นคนเล่นกิจกรรมนี้ครับค่อนข้างน้อยเพราะว่าการฝึกมันค่อนข้างยากคือต้องทำให้สุนัขชอบที่จะกัดเป้าอ่าฮะแล้วทีนี้ก็มาฝึกการไต่เพราะว่าเราจะเห็นว่าไม่ใช่หมากระโดดจังหวะเดียวแล้วกัดก็คือต้องมีการไต่กำแพงขึ้นไป สองถึงสาม
อืม
step ถึงจะเริ่มกัดสถิติที่เคยทำไว้กับชมรมคือสามเมตรยี่รอบสุดท้าย
ค่ะ
วันทองเอ้าลูก โอ้ย
คลังสถิติอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เท่ากันครับ
สามยี่สิบ โอ้โห เลยด้วยนะ เลยด้วยนะ
จังหวะมันได้พอดีครับ ถ้าเขา
สู้ไม่ไหวแล้ว
ถ้าเขาชอบและเขามันเขารู้สึกสนุกเขาจะมีเสียง
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเห็นไหม
เออสะใจเอาอีกหน่อยไหมคะขึ้นอีกหน่อยไหมคะ
มามาดูสามยี่ที่วันทองเมื่อกี้ทำไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห
ลูก
เกือบถึงแล้วลูก
เดียวเองลูก ไม่เป็นไรเก่ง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  เก่งเก่งเก่งยังคงสถิติเดิมไว้ได้อยู่ค่ะอ๋อ
เอาลงเอาเอาลงให้มันหน่อยเอา
อ่าให้เขาสบายใจหน่อย
เอาใจหน่อยเอาใจหน่อย
มา
คือคือการฝึกสุนัขครับ ตอนจบ เราจะเอาเป้าลงมาเพื่อให้เขารู้สึกว่า ทำได้
โอ้
ถ้าสมมติว่าเขาทำไม่ได้จริงๆในในความสูงนี้คือเราจะลดลงมาแล้วก็ให้เขากัด
ให้เขารู้สึกว่าโอเค
อ่าทำได้อ่าฮะเพื่อเอาใจสุนัข
ใจ โอเคแล้วฟินแล้วฟินแล้ว
อ่าฮะเนี่ยครับให้เขารู้สึกว่าเขาทำได้แล้ว
ฟินฟิน อ่าและอีกหนึ่งกิจกรรมที่สุนัขชื่นชอบแน่นอนค่ะคือการชักเขย่ออย่างนี้
ใช่ครับ ชักเขยอคือคือมันเป็นการให้หมาสองตัวได้ออกกำลังกายครับแล้วก็ลดการปะทะของหมาเองเราทำให้เขาได้ปลดปล่อยพลังงานของเขาเป็นเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง
ค่ะ โอ้มาดูในส่วนของลูก Pitbull กันบ้างดีกว่านะคะว่าวิธีการเลือกลูกสุนัข Pitbull ต้องเลือกยังไง
ถ้าเราจะมาเลือกสุนัขก็คือดูที่ความสดใสร่าเริงของตัวของตัวสุนัขก่อนเป็นหลักมีขี้ตามีอะไรเยอะไหม
ค่ะ
สุนัขมีสุขภาพที่ไม่ดีอ่าฮะถ้ามีถ้ามีส่วนนั้นอ่าผิวหนังขนอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คือถ้าถ้ามันเรียบสวยเงางามเราดูโดยรวมว่าขนเงาไม่ได้เป็นแบบด่างๆด่างๆด่างๆเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
คือมันเป็นพาหะของโรคถ้าอย่างนั้นมันก็เราก็ไม่ควรเลือกแต่ว่าส่วนพวกมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่ากระบอกปากโอเคไหมทรงหัว
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะทรงไหล่แล้วก็ขาหลังมีมุมขามีอะไรไหม
ค่ะ
หางสั้นไปไหมยาวไปไหมหางกุดไหมหางงอไหม
อื ม
อ่าเพราะว่าเนี่ยเราลูบคลำอย่างเงี้ยนี่คือหางหางหางสวย
ตรง ค่ะ
อ่าก็จะมีบางตัวที่แบบหางบิดไปบิดมางออะไรเงี้ยครับอันนั้นคือจะผิดมาตรฐานแต่สำหรับคนที่จะเอาไปเลี้ยงแล้วก็ทำกิจกรรมนะครับทำกิจกรรมที่ไม่ใช่ไม่ที่ไม่เกี่ยวกับการประกวดนะครับ
ค่ะ
อ่าก็จะทำได้หมด
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของสุนัขพันธุ์ Pitbull นะคะแล้วก็ Dog Indie Camp นะคะสนุกมากๆเลยถ้าใครเห็นและอยากเลี้ยงนะคะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะและถ้าอยากรู้ข้อมูลแบบเชิงลึกมาคุยกันได้ที่เพจหรือว่ามาคุยกันที่ได้ที่นี่เลยหรือติดตามกิจกรรมต่างๆของทาง
ได้ครับได้
Dog Indie Camp ได้เลยนะคะเขาแบบว่าเปิดรับคนที่อยากเรียนรู้มากๆเลยค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้มาโชว์กิจกรรมต่างๆให้จริงๆนะคะแล้วก็พาสุนัขน่ารักน่ารักมาให้จริงๆดูด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยโอ้ยอุ้มทั้งวันเลย
อ่า วันนี้อุ้มทั้งวันแล้วนะ เอากลับบ้านทั้งตัวไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ได้จริงๆค่ะศึกษาแล้วไม่น่าจะเหมาะกับนิสัยจริงๆค่ะแต่เขาน่ารักจริงๆค่ะทาง Pet Lover by jerhigh นะคะก็มี Meat as Meal นะคะเม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายนะคะมีแร่ธาตุลิโมไนซ์นะคะพอน้องถ่ายก็จะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเอามาฝากกันนะคะนี่ค่ะ
โอ้โห ขอบคุณครับ
เห็นสุนัขสายพันธุ์ Pitbull นะคะดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะจันจิก็สงสัยว่าเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพบ้างไหมเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณหมอป๊อปนะคะซึ่งมาจากโครงการหมอหมาใจหล่อส่งต่อความรักให้หมาจรซีซั่นหนึ่งไปคุยกับคุณหมอเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับสุนัข Pitbull เนี่ยที่จริงเจ้าของหลาย ๆ ท่านและและคนทั่วไปหลาย ๆ คนอาจจะมองว่าสุนัขพันธุ์นี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่โหดร้ายรุนแรง เนื่องจากเห็นมาจากหลาย ๆ กรณีหลาย ๆ เคสนะครับแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยนิสัยของสุนัขพันธุ์ Pitbull เอง เขาเป็นสุนัขที่ friendly ฉลาด และพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ มากมาย คนไหนที่อยากจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์ Pitbull นะครับผมแนะนำว่าอาจจะต้องพาน้องเขาออกกำลังกายอย่างต่ำ ยี่สิบ นาทีต่อวันนะครับแล้วก็ถ้าสุนัขตัวไหนที่ออกกำลังกายมากๆ ก็อาจจะเพิ่มสัดส่วนของโปรตีน หรือว่าเพิ่มปริมาณอาหารให้เหมาะกับการออกกำลังกายของเขาในแต่ละวัน
สุนัข Pitbull นะคะก็เป็นสุนัขสายพันธุ์ที่ทรงพลังมากๆนะคะเจนจิก็มีสุนัขอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่ทรงพลังเช่นกันอย่าง jack russell นะคะกับ Kaitom Family นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะในช่วงเพจไอดอลนะคะได้ข่าวว่าเขาได้รับรางวัลมาหลายรางวัลเลยนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือรางวัลจากชมรม ที พี เค ซี ด้วยนะคะไปเจอกับเขาเลยดีกว่าค่ะ Kaitom Family ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชาวแนะนำตัวเองและแนะนำเพจกันหน่อยค่ะ
ครับผมเชานะครับจากเพจไข่ต้ม Family
ค่ะ
แล้วก็เราอยู่กับเจ้าของเพจตัวจริงด้วยนั่นก็คือไข่ต้มไข่ต้มอยู่นี่นี่คือไข่ต้มครับ
ค่ะ
ส่วนผมพ่อเชาตัวนี้หนมปังตัวนี้อุ๋งอุ๋งไข่ต้มเนี่ยเป็นสุนัขพันธุ์ jack russell นะครับอายุสี่ขวบแล้วนะครับตัวนี้หนมปังหนมปังเนี่ยนะครับจะเป็นแม่ของอุ๋งอุ๋งนะครับหนมปังจะมีนิสัยเรียบร้อยที่สุดในบ้านนะครับ
อืม
ส่วนอุ๋งอุ๋งอุ๋งจะมีนิสัยที่ ดื้อแล้วก็ซนที่สุดนะครับขโมยของกินเก่งนะครับแล้วก็แย่งของเล่นทุกตัวเก่งที่สุดเลย
อย่างไข่ต้มค่ะเขาเป็นเจ้าของเพจจริงๆแล้วเขาเป็น jack russell ที่ใส่ยังไงคะ
jack russell จริงๆคือนิสัยดื้อแล้วก็ซนครับชอบทำลายข้าวของในบ้านนะฮะชอบวิ่งเล่นทำลายข้าวของอะไรเงี้ยชอบขุดดินนะครับส่วนของวิธีการฝึกของเชานะครับก็จะให้ไข่ต้มเนี่ยคือมีระเบียบวินัยเป็นหลักนะครับเช่นเวลานี้เวลาเออเวลาฉี่นะสั่งสอนให้เขารู้ว่าของชิ้นนี้เล่นได้นะของชิ้นนี้เล่นไม่ได้นะนี่คือของเล่นของของเองนะอ่าประมาณนี้ครับแล้วก็ใช้
อืม
อาหารด้วยใช้อาหารในการล่อในการฝึก
เพจ Kaitom Family ค่ะเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
เพจไข่ต้ม Family นะครับเกิดจากการที่ไข่ต้มเนี่ยเขามีความพิเศษที่ไม่เหมือนสุนัขตัวอื่นอย่างเรื่องแรกเนี่ยเขามีจมูกช็อกนะครับแล้วก็มีกล้ามที่หล่อล่ำหน้าตาน่ารักเหมือนฝรั่งนะครับแววตาที่แบบ ที่แบบมีความเป็นฝรั่งอยู่ผมก็เลยแบบอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักเขาก็เลยสร้างเพจไข่ต้ม
อืม อืม
Family ขึ้นมาเพื่อแจกจ่ายความสุขครับ
ถ้าให้พูดถึงคลิปเป็นคลิปที่ทุกคนรู้จักเป็นคลิปไหน
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปไข่ต้มเนี่ยเอากะละมังลงมานะครับแล้วก็แบบเปิดน้ำใส่เอง
อือฮึ
มีมีการตีฟองน่ารักนะครับนะครับต้องคลิปนี้เลยครับมีคนดูประมาณสี่ล้านวิวได้นะ
อืม เออ
คนก็จะแบบชอบคลิปนี้กันมากเลย
เจ้าน้องขนมปังล่ะคะเห็นบอกว่าเขาเป็น jack russell ที่ไม่เหมือน jack russell เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ขนมปังนะครับก็จะมีความพิเศษที่ขนของเขานะครับเขาจะเป็นแจ็คขนนิ่ม โดยแจ็คทั่วไปเนี่ยที่เรารู้จักกันก็จะมีขนสั้นขนเกรียนแล้วก็ขนหักหรือขนลวดนะครับแต่ตัวนี้เป็นแจ็คขนนิ่มต้องเป็นยีนแฝงแล้วก็ผมใช้เวลารอคอยอยู่สองปีเพื่อที่จะซื้อเขาให้ได้เพื่อที่จะแบบมีแบบขนมปังเนี่ยมาเลี้ยง
อืม แต่ละตัวมีวีรกรรมอะไรที่สร้างความประทับใจให้กับคุณชาวหรือว่ากับแฟนเพจคะ
เดี๋ยวเริ่มจากไข่ต้มก่อนเลยละกันนะครับไข่ต้มนะครับจะเป็นสุนัขที่มากความสามารถแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสุดๆเลยเวลาไปแข่งที่ไหนเนี่ยเขามักจะคว้าถ้วยมาด้วยเสมอนะครับคือไข่ต้มเนี่ยก็จะแข่งคู่กับขนมปังนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเด็ดตัวโชว์เลยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นรางวัล Dog Agility นะครับแล้วก็จะมีแข่งความสามารถต่างๆเยอะแยะมากมายเลยถ้าไปดูถ้าได้เห็นถ้วยที่บ้านเนี่ยคือแบบมีเป็น สิบสิบอะสิบสิบรางวัลเลยนะครับสิบสิบถ้วยเลยแต่ว่าขอผมขอยกเคสรางวัลที่ภูมิใจที่สุดในชีวิตละกันนะครับก็จะเป็นรางวัลถ้วยพระราชทานสามใบนะครับถ้วยแรกนะครับจะเป็นแข่ง
อืม
Dog Agility แล้วได้ที่หนึ่งซึ่งต้องชนะสุนัขทุกตัวที่อยู่ในงานทุกสายพันธุ์ ทุกสำนักถึงจะได้ครับ
คือยังไงบ้างมีถึงสามตัวแบ่งให้เขายังไงมีตัวไหนน้อยใจอะไรไงไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวที่แบบชอบแย่งความรักชาวบ้านเขาที่สุดนะครับก็คือน้องอุ๋งอุ๋งนะครับขนาดได้ความรักไปแค่ไหนก็ไม่พอเขาก็จะแบบอุ๋งก็จะเข้ามาแล้วก็แบบผลักมือเราออกเอาหน้าแบบดันมือออกอย่างเงี้ย แบบเอามือออกไปนี่ฉันอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ดูแลเขายังไงบ้างคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายค่ะ
ครับในเรื่องอาหารการกินผมก็จะให้อาหารเป็นสองมื้อครับมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นนะครับส่วนเรื่องออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะมีวิ่งลู่สุนัขที่บ้านด้วยแล้วก็จะมีสั่งคำสั่งขึ้นลงบันไดให้เขาวิ่งขึ้นลงบันไดขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วเขาก็จะเหนื่อยแล้วเขาก็จะแบบนอนหลับสบาย
วันนี้อยากรู้จักน้องมากขึ้นติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดตามได้ที่ทั้ง Facebook YouTube นะครับทั้งสองช่องทางเลย TikTok ก็มีนะครับ Kaitom Family พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ที่เพจนะครับก็จะมีในเรื่องของการสอนว่าเอ้ยจะต้องฝึกน้องหมายังไงด้วยนะครับแล้วก็คลิปสนุกสนุกตลกตลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับก็จะมีรับฝึกสุนัขด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้พ่อชาวฝึกให้ก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้ครับกดติดตามเอาไว้เลยนะครับสนุกครับฝึกสุนัขยังไงก็สนุกครับแล้วเจอกันครับ
และก็หมดเวลาของ Pet Lover by jerhigh แล้วนะคะ ฝากติดตามทุกช่องทางของ Pet Lover by jerhigh ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ Facebook หรือว่าทาง YouTube นะคะ ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ดูย้อนหลังกันค่ะ แล้วก็ติดตาม TikTok กันด้วยนะคะ มีคลิปน่ารักน่ารักของสัตว์เลี้ยงมากมายเลยค่ะอ่ะ แล้วอาทิตย์หน้านะคะ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรมาฝากนั้น ติดตามชมด้วย Pet Lover by jerhigh วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปลูกโอ้ยเอ็นดู